สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาประชาสัมพันธ์กับ channel ของผมนะครับ ซึ่ง channel ผมตอนนี้ครับเดินทางมาที่ 15 Subscriber แล้ว เย้ ซึ่งเป้าหมายต่อไปของผมก็คือ 20 sub นะครับสำหรับเหมือนเดิมครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูใหม่ครับผมก็กราบขอร้องนิดนึงครับ กด sub ให้ผมด้วยครับ กดตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมอัพต่อๆไปทุกคนจะได้ทันเม้นแรกกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีใคร <sighs> มาพิมพ์เม้นแรกหรอกครับ แต่ก็บอกไว้นะ โอเคครับสำหรับแค่นี้ผมมาประชาสัมพันธ์แค่นี้ครับ วันนี้ไปชมคลิปกันได้เลยครับ แบบนี้ต้องเล่นเยี่ยงไร
มาซ้ายมาซ้ายมาขวากูมามาขวากูมา
ไม่ไปทางนี้
แค่นี้ ขอกูตัวนึงเลยเฮียไม่เคยมาเลยสัตว์
ช่างมันเถอะ ตายหมดกับแครี่เสร็จ ไปบีหมดแล้วมั้ง นั่นไง
ไม่เคยเล่นแบบนี้เงียบเลย เคยเล่นแบบนี้กับคนเยอะๆวางให้สัตว์
เรา A หรือ B วะ
ดีดี โอ้ยใกล้กันเลย
อ้าวผิดทางเหรอ โอ้โหยเปิดมาเจอ
ไปกันบีไป
ไม่ไป A
ใช่นี่ ลงตายกันหมดเลย
อุ้ย
อ๋อ
sorry sorry sorry
โดนรายงาน บอสบีบี
ใช่เหรอ
บีบี
เสือพาย เออ ลืมไปมันโดดข้างบนได้นี่หว่า
สไนใหญ่
รวยกันจังวะ ว่าไงไอ้ลูกโปรไฟล์น้ำแข็ง
เรียกเอ เขาเอ เอบรเอบรรู้เลย
เล่นไงวะ ตาหนีบ ตาหนีบปล่อยไกลไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้แมป
ใช่ไหมบอส
บู
มีรถไฟด้วย คุณปูน
อ่าฮะ
โอ้ยมี
น่าจะดักประตูนั้นนะ
ต้องเจ็บเลยเฮีย
อ่าฮะ
นี่ไงสัตว์ชอบเล่นมากอะตรงนี้ ไอ้บี เยี่ยมตัวไม้สัตว์
เอหรือบี
บีโอ้สามตัวอยู่นี่บีหมดเลย
เหรอ
บีบรบีบร เจอแล้ว เดี๋ยวซ้ายซ้ายระวังระวัง เอาข้างหน้ามาออกมาเลยระวังซ้ายระวังซ้ายระวังซ้ายลงมาตายแล้วระวังซ้ายซ้ายซ้ายมีแต่ซ้ายมีแต่ซ้ายไม่มีขวาหรอก เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเพื่อนเข้าเข้าเลย หน้ามึงอะเนาะ เคลียร์เคลียร์ได้นะถ้าเล่นถนัด โยกเอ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  ไปไปเก็บมันไป ระวังซ้าย ขวามือหลังอะ เออ มือเลย
ขอ
หาเล่นขนาด
<laughs> ไอ้สัตว์ ปังแล้วพวก จะเหลา
ป้าง เอาได้เลย
โดนเฉย อ่ะระเบิดหาย
โหดจังวะ ผู้สุ่มมาเจออะไรวะเนี่ย
<laughs> สภาพ อืม
ไม่มีบีเลยพี่น้อง ลองเอกันดีแล้ว
ขอ
ไม่มีกับผีดีครับเพื่อนตาย
เอ
โอ้ยเหี้ยอยู่ตรงนี้
ตรงไหนวะ
ตัวต่อ มาช่วยกัน
เอหรือบี
ตรงมือเราตกแล้ว
เออวะ
สวยอยู่เลย สวยสวยเราตรงนี้ละสวยสวย โอ้วัดหัวจังวะ
เอ๊ะ
โอ้
ไอ้สัตว์ เออเลือดหน่อยแล้วนี่วะ ชิบหายแล้ว
เจ๊ขี้เงี้ยหัวแตกตาย
หลังวะไอ้ห่า เช็ดลูก เก็บระเบิดแล้วเหรอ
โอ้โอ้ ติดตีครับ อยู่นี่
ยิงทะลุได้เช็ด
ไม่ได้
ไอ้นี่เอาจอหนาแน่นอน
วัดห้าสิบวัน
100%
ปืนที่ไหนก็ได้
กูซื้อไปแล้ว ละบีอ่ะ
เลื่อนเหลือสี่เออเลื่อนเหลือสี่
ให้ระเบิดตก
เอาวะเอาวะ
ตรงไหนวะบีอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวใช่ใช่
ลงไหนได้บ้าง
บรีบรบีบร
ใครวะ
หมดละ เขี่ยวัดหมดจังวะ
ถ้ากูยิงขามันโดนด้วยเหรอ
โอ้วัดโอ้โห คือไปอยู่นั่นเลยวัดโหดจังวะ
อะไรวะ ธรรมดาธรรมดา
ใช่นี่ซื้อปืนที่ไหน
ฮะ
บอกซื้อปืนที่ไหน
<sighs> ไป
แจ๋ว เซตตำรวจทำไหมเนี่ย เงียบจังวะ
เงียบเหงาจังวะ
วันนี้วันนี้ดักนะ มาต่อมาต่อ ไม่เฮียวัดจะตายละเลือดละแปดเลือดแปด
โอ้ย
โอ้ย สัตว์กูเจอตัวเฮียนี้ตลอดเลย โชคดีจริงๆ
เฮ้ย เชี่ย
ลงวันปืนพองปืนพอง อยู่บนนั่นแหละบนนั่นข้างหน้าข้างหน้าเออ ระวังหลังหลังหลัง
เอาหลังมีได้ยินเสียงอยู่แต่ก็
นี่
ไม่ได้หันไป
เอาเล่นไปสาม
อ้าวสามว่าไง
ว่าไงวัยสาม
<laughs> no
ให้เขาปืนอะไรดูด้วยเออชนะแล้ว
เอามันให้ตายดิเออ มุมเดิมแล้วกัน เช็ดลูก
ระวังตรงให้มึงโดนลอยหลังไว้
อ่าฮะ
ตรงนี้แหละสำคัญ เพราะเป็นทางเชื่อมอ่ะ ระเบิดตกมาเลยมาเลยบอสมาระเบิดตก
เบียร์
มันขึ้นไปกำลังขึ้นไปไม่ทางเชื่อมอ่ะเรามาเราขึ้นไป
เห็นละ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เลือดกูโล่อะ
ขึ้นมาขึ้นมามันรออยู่เดี๋ยวเดินเข้าไปมันรออยู่นี่ มันตายละ เดี๋ยวเจียเจียเจียคุ้ม ตายอ่ะ
ตายละไม่รู้ว่ามีอีกตัวเปล่า
มีหรอก เอาเพื่อนเข้าแล้วอะไรนะ ตัวไปล้วนเลย
เสียงชักปืนกูว่าและเนี่ย
ผมว่าโหดจังวะ
ธรรมดาธรรมดา
ตายละเราประตูละไม่มีอะไร
ดูหลังให้ได้เผื่อมันขึ้นมา ว้าว
ฝึกซ้อมแล้วไม่เล่นกู
อ่าฮะ
ตายใส่สัตว์เก็บที่เดิมเนี่ยกู
น่าจะมาอีก
เฮ้ยมีอีก ระเบิดด้วยตัวระเบิดด้วย สวยวะเอาไปกันระเบิดเชฟแทนเลย ระวังท่อไว้ระวังหลังไว้เดินตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวกูดูท่อดีกว่า
นั่นน่ะตัวนี้ไงท่อ
โอ้ ย
ตายแล้ว
เรียบร้อยหัวแตก
อยู่บ้านรออยู่เนี่ย วิ่งเร็วอีกสปอร์ตไปสบาย ที่เดิมครับ ไม่มาเลยวะ
อ่าฮะ
มาอยู่เหมือนเดิมวะ ไอเนี่ยเล่นไม่เข็ดจริงๆ ตามมาตามมาตามมามันจะเพิ่งเดินยังไงเพิ่งเดินยังไงเผื่อมี
ไป
เพื่อนตามตามไปเดินยังไง ออกมุดท่อไปมุดท่อไป มันวางอยู่วางยัง แฟนให้แล้วพี่น้อง ไอ้ที่มีตัว
ไหนวะ
หัวซ้ายซ้ายโอ้โหมีอีกซ้ายมีอีกซ้ายมี หน้ามึงอะหน้ามึงมีเนี่ยซ้ายตรงประตูหน้ามึงอะซ้ายซ้าย บอกแล้วว่าซ้ายมีอีกซ้ายมีอีกซ้าย
แบบนะ
ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลยซ้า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 ยแล้วเนี่ย
เจอละ โอ้โห
โอ้หัวแตก ใครวิ่งมาเลย ลองมา ลองมามาช่วยกูจะตายเลยเหี้ย
ตรงไหนวะ
เหี้ยกู สัตว์ไอ้ เร็ววะเริ่มเลยเริ่มเลย มาทางนี้ด้วยกันหมดเลยเดี๋ยวเดินไปเดินไปเดินไปตายออกซ้ายไปสวย ระเบิดกูยังใช้เป็นประโยชน์ขึ้นขวาขึ้นขวาไปขึ้นขวาไปขึ้นขวาไป เออนั่นแหละ
โอ้ย
มาละมาละ ต่อหลังละว่าถึงงานนี้ถึงตุย
นัดเล็กๆเอาผิดทางเหรอ อ๋อถูกแล้ว เฮ้ยแฟตใครวะ
เข้าบีหมดเลย
โอ้ไม่โดนนี่
โอ้ยเหี้ย โอ้ยหลังมาเมื่อกี้
ยิงขา
ไม่ยิงขาอย่างเดียวจะตบดิ
What the fuck
เพราะถ้ามันลากขึ้นเมื่อกี้ปาดหัวแตก
อ่าฮะ
ในเมื่อกี้มันก็เสือกไม่ยิงให้มันตายเลย
อ่าฮะ
โอเคเขาเข้าบี ดูเรื่อง
รออยู่รออยู่รออยู่
โอ้ยเหี้ย ยิงสวนได้นัดเดียว
ชิบหายกันหมดแล้ว
โอเค ระเบิดตกแล้ว ขึ้นมาซะขึ้นมาบนท่อเลยลงไปลงไป ลงไป
ลงเนี่ย
ลงไประวังหน้าระวังหน้าเออระวังลงไปไป ลงไปขึ้นไปขึ้นไปเออ
ขึ้นเนี่ย
ขึ้นไปขึ้นไปเออขึ้นนี่ มันลงมาลงมาวัดลงมา ลงมาเนี่ยตรงประตูมึงอ่ะประตูหลังมึงอ่ะเออแหละมันลงมาเออ
อ๋อเนี่ย
มันเป็นทางขึ้นไปข้างบนไง สวยเจ๊แม่นแต่ว่า มันเปิดมาใช่ไหมเนี่ย
นะ
ลองซ้ายล่างไว้ หลังไม่ต้องหลังเพื่อนอยู่ เพื่อนอยู่กับเฮียแล้วเพื่อนไปเอทำไมว่าระเบิดตก
โอ้โห
Let's go be bro
ไม่โดน ไปไหนนะเพื่อนเออ
วัดกันอยู่
นี่
กำลัง
เช็ดลูก
เพื่ออะไรเนี่ย
เหมือนจะโดนหัวนะเมื่อกี้
ไม่โดน ตายละ รอดเฉย
เก็บปืนมันซะ อ๋ออ๋อ
ว่าที่อะไรวะ เดินเสียงดังเลยวะ เรื่องปืนพกรถเถื่อนไปนะ ไอ้เหี้ยเพื่อนบังกูสัตว์
ยิงเพื่อนเนี่ย
เว้ ย เออ มันวิ่งปาดกระสุนกูอ่ะ เดี๋ยวบ้างเข้าเลยห้องน้ำหลวง
โอเค
มันอยู่ดีนะ
โอ้คางไอ้
ตัวระเบิด วิ่งเถื่อนเลยวะ สัตว์นี้เข้าได้ก็ไม่มากู
กูมาวัดซับบีอยู่
เออทำไมพวกมันเนี่ยเป็นงี้วะ ว้าคนยับเลยเมื่อกี้
อ่ามันอยู่บี
ใช่ ตามยถากรรมอะไร
อ่าโดนร้อยหลัง ยังไง ไปได้เหรอทางนั้น เอ็ด ไปบี
สัตว์เอ้ย
เมื่อกี้มึงหลอยกูใช่ไหมตอนนี้กูจะหลอยมึงกลับ นี่ไง รอมึงอยู่แล้ว
ปีเข้าได้ พ่อดีครับ รอพ่อมตอนนี้วิ่งเหรอเดี๋ยวจะไปวาง
นี่ไงไอ้
วางแล้วไม่สนแล้ว
วางเลย
ตรงนี้รถตรงนั้นรถอะไรวิ่งไปเลยวิ่ง เร็วเร็วผมรอนี่ กูเล็งนี่ไว้กูเล็งหลัง
แรงเยอะ
เราจะดูหลังให้
ไม่กล้ามาหรอกมั้ง
ถือปืนถือปืนถือปืนมาแล้วถือปืนถือปืนหลังมึงไง เอ้ยชินี่
ปืนกู ก็นึกว่าอยู่ในทอนั่น
ไปก่อน
เหมือนเดิมดีกว่า
เนี่ยเอมาโคตรเยอะเลยบอส
อ่ะฮะ
สองคน
โอ้โห กูก็ต้องไปช่วย
ไม่อยู่อ่ะ เต็มเลย เดี๋ยวไปตรงนั้นทางตันเยอะ ที่นี่บอกแล้วทางตันเยอะ หลังมา เออ รอ ถ้าวิ่งไปนั่นมันจะโดนยิง เดี๋ยวที่นี่มึงซื้อ มึงเปิดแล้วใช่ไหม
ฟุกทั้งนั้นไอ้สัตว์ เลือดกูเหลือ19
ข้างหน้ามึงระวังรอมึงอยู่ ถ้ามึงเดินไปเก็บมึงตายห่วงเลย หน้าขวา
อ่าฮะ
แต่ถ้าลุยมันได้นี่ชนะนะเนี่ยตรงหินข้างหน้าซ้ายซ้าย ซ้ายลองซ้ายไปก่อน
อ่า
นั่นไง มาน้อง แค้นมาแต่กูแค้นมาก ผมมีโคตรแค้นเลยสัส
โอ้ยโดนปิดทาง
โคตรแค้นเลยสัตว์โหดเหรอมึงโหดเหรอ โหดเหรอไอ้สัตว์กูแค้นมึงมากไอ้เหี้ย ตายไปเลยไฟอยู่ทำไมตรงนี้เลย เขาเยอะได้เขาเยอะได้เข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวเราไปวางนี่วางนี่ นี่ไปเลยวะเพื่อนอยู่นู่น อะไรวะวางเลยวางเลย
เกิดเคี้ยแล้วเหรอ
เคลียร์เนี่ยเคลียร์หมดแล้วเนี่ยวางเลยวางเลย กลับตามทางกลับมาก่อน วางเลยวางเลยมีทางกลับอยู่
เออ
โอ้ยเหี้ย
ไอสัตว์เอ้ยอยู่ในหัน
ลูซี่ยังห่วงแล้วสำหรับจอน
พวกเองจะไม่ลองไปเปิดโลกบีใหม่เลยเหรอ
ไม่ไปลองท้าทายลงไปดีสัตว์มึงโคนเพลเยอร์จริงปะเนี่ย
ชิปหายกันหมดแล้ว
รีบจังว่าเลิกกูเหลือสาม โอ้ยเลิกกูเหลือสาม What the fucking shit man
โอ้โหไม่ทัน เปิดใจบีบ้างเถอะ กูว่าให้ละ มันน่าจะได้สไนแล้วมั้ง
ได้แล้วได้นานแล้ว
เออ เคลียร์หนึ่ง
ปืนอะไรอ่ะ มึงถือปืนอะไรบอสร้อยนัดไอสัตว์ไม่เล่น
ไม่รู้เก็บ มันอยู่ไหนวะ
โอ้หน้าแม่มึงเอาเงินเดินไปเดินไป หลังมาบอสหลังมา ตาย มาก่อนแป๊บนึง
แบบ
กันนะ มาบอสมาเนี่ย
มาเห็นละ สวย
ตัวเดียวตัวเดียว เอา
เดี๋ยวตัวเดียว
ลงกันนี่กันนี่ บอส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  AUG กูชักแม็กอยู่
เห็นละ
AUG AUG อย่าเล่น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  AUG AUG รอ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  รอเลยเลยอย่าชักแม็กนะไม่มีเสียงชักแม็กเลยสวยสวย
ยะ
โอ้โหนะ แล้วกูแซงนักแข่งทั้งหลายได้ไงเนี่ยฮะ
<laughs> ซบ
แล้วเดินติดกันไว้แล้วนะกูจะเจือนทิ้งเลย โอ้โหพอตรงนี้ก็สำคัญนะ ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
เมื่อกี้มันยิงโดนกูเหรอวะเลือดกูบกไปเหรอวะ
ใช่ ใช่ใช่มึงโดน ใครโดนยิงตายวะ ระวังหลังหน่อยวะ ว่าแล้วระวังหลังหน่อยดิวะ
โอ้โหไอ
โอ้ไม่
แต่กูจะหลอยมันไง
กูไม่สน ไอ้เหี้ยเอาระเบิดตกอีกเฮ้ยเหี้ยข้างหลังโอ้ ไปวะโอเควะขึ้นไปวะขึ้นไประเบิดตกเอาห้อยห้อย ขึ้นไปโอ้วัดสวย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 ไปตัวเดียว
ตัดให้แล้ว
ไปเลยไปเลยได้ได้ได้
เหลือตัวเดียว
ขึ้นนั่นไหนขึ้นนั่นลองขวาไว้ลองหลังไว้ ไปเลยไปเลยไปตรงนี้อ่ะ
มันน่าจะดักนี่ปะ
ไม่ลงไปลงไป มันจำทางเข้าไม่ได้อะ
จะ
อย่างนี้ไปเลยไปไป
อ๋อมันนี่โอเค
ลองลองไม่ไปอยู่หลังนี้ไปอยู่นี้เออหลังนี้ขวาขวาเออเนี่ยอยู่นี่เออแม่มันเห็นมึงซ่อนเลยซ่อนเลยแบบอยู่สุดๆมุมอ่ะ เออเนี่ยรับรอง
กูก็ไม่เห็นมันดิ
มันไม่เห็นมึงอ่ะมึงได้ยินเสียงตีนมึงก็ยิงหลังมึงเลย
ไม่สน
ใช่นี่
ทางหนุนบ้างมาทางประตูทางหนุนบ้าง
เอาละ ใช่ หน้ามึงอ่ะหน้ามึงอ่ะ หน้ามึงอ่ะไปเลยไปเลยไปเลยยิงมันนี่ขวาขวา
จะระเบิดแล้ว
หลังมึงอ่ะบอสบนซ้ายไง
แอะ
นั่นไม่ใช่ซ้ายบอสนั่นมันข้างหน้าที่นี่
อันไหมนี่ ไปไปไป support ให้ โอ้โหดกันจังวะ เฮ้ย
ท่อท่อท่ออยู่ท่อ ท่อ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  ระวังหลังไว้บอส ตรงนี้ท่อท่อวะทางท่อมานะ
ว่าไหนวะ เคลียร์ยัง เคลียร์แล้วนะโอเค
เออตรงเพื่อนมึงอะตรงท่อตายแล้วท่อท่อสองท่อสองแล้วก็ท่อสองเพื่อนมึงตายแล้วเนี่ย
เห็นละเห็นละ
หน้ามึงมาเรียงรอเรียงรอจะตายแล้ว
ใจเย็นเพื่อน
ระวังซ้ายระวังซ้ายระวังซ้ายไว้ เออเอาเยอะ เดี๋ยวมา
เหลือตัวเดียวเนี่ย
เพื่อนมึงตายแล้ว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 ออส สวยเจ๊เช่วะ
นิ่มๆไอ้
ไหม ลุงบอกความจริงว่าท่านนายเปิดมาแล้ว
อ๋อได้สาระ ได้เวลา เอาสไนรัวไปเฉิดฉาย
เย้มาหลังมากสัตว์
เชีย
หลังหักแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ยสวนได้สองนัด
ไม่น่าเล่นเลยกู
แล้วแหละ
<laughs> เล่นเยอะไปหน่อย
ขึ้นไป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 
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้น
ดูประตูดูประตูดูประตู
ประตูเปิดบอกด้วย
ดูประตูอยู่ดูประตูอยู่วางเลย
Pasok, putang ina mo.
มันไม่บอกให้กู
มากูเอง
เฮ้ยสไน สไน
ตรงไหนวะ ไม่เห็น
ข้างบนนี่
เออ ระเบิดตกบีบัดซบ ต้องเคลียร์ให้หมดอะ
หมดแล้วเนี่ยชนะแล้ว ไม่ไปเก็บระเบิดวางวะ คิวให้หมดเลยเหรอ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวตัวเดียวแล้ว ก็ลงอยู่ล่างบีแล้วแบบนี้
ถูก ไปไปไป
รอพวกมึงอยู่ อาจจะยิงเก็บสามเลยก็ได้ปาดหมดเลย บอกแล้ว
อย่าบอกนะว่าทิ้งเอาสไนกากเลย อย่า
โอเค
ศัตรู
เวลาเข้าหัว
<laughs> ไอเชียดี
รับเงินรางวัลสังหาร